สวัสดีครับ ตอนนี้นี่ครับน้องกรณ์แล้วก็น้องๆอีกสองคน เราจะไปดูบูธ <laughs> Suzuki ครับเมื่อกี้อัดมาแล้วดันแพนกล้องไปเจอภาพนูด <laughs> เลยต้องกดอัดใหม่ครับเดี๋ยวโดน YouTube แบนครับ สวยจริง ๆ นี่ครับ
ใช้คนบ้าอยู่
โอ้โหบูธ
โอ้โห
เฮ้ยบูธ Suzuki นี่มันใหญ่อลังการมากเลยนะ
อันนี้ใหญ่กว่าปีที่แล้ว
คือปกติตรงนี้จะเป็นของยามาฮ่านะ
ใช่ แต่ว่า
นี่ Suzuki ของโลกนะครับผม
อ๋อนี่คงเอารถคนบ้า
ไม่ใช่มีแต่
เราไปดูคนบ้านะครับผม นี่ครับคนบ้าขี่ซูครับวันนี้โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะแบบ Suzuki จะทำบูธอลังการมาก
ก็ถึงว่าไม่แปลกทำไมถึงยืดตัวมาอยู่นี่
นี่ครับมัน Suzuki เปิดตัวแรงครับ
ไม่ค่อยเดินมาแถวนี้
โอ้โห เห็นแล้วใจละลายครับ
เฮ้ยนี่ไง รุ่นมาใหม่
โอ้ยกิเลสมาแล้วครับ กิเลสมาแล้ว
คันไหนก่อน
นี่ครับ สองคันนี้นะ ไม่ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ ออกกล้องกันหน่อย โอ้โห เดี๋ยวพาเดินรอบๆกันก่อน มาเจออันไหน ตารางผ่อนดาวครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปสแกนลงเว็บให้หมด <laughs> มีใบเดียวเนาะ นี่ครับ
เรนเดอร์
นี่แหละรถ เขาเรียกรถแล้ว <laughs> นี่ครับ150 ซีซีใช่ป่ะ Raider ครับ มันคล้ายๆโซนิกมากเลยเนาะ
เหมือนมาก
เหมือนมากเลยครับโซนิกตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย น่าเอาไปทำงานนะ ยกล้อด้วย <laughs> ยังไม่เข็ดนะเพิ่งโดนตำรวจจับ <laughs> โอ้ยล้อแม่งแจ่มมาก นี่ครับ โหหมวกสีได้เลยอะ เจ็บมาก KYT นะครับ นี่เดี๋ยว เดินรอบๆบูธทีนึงก่อน แล้วก็เดี๋ยวตัดคลิปมาไล่ทีละตัวก็ได้ นี่ครับ พาชม
ให้พี่นุ้ยนำ
นี่ครับด้านหน้าดีกว่า นี่ครับผม Suzuki ครับ นี่ครับ Gixxer S1000 ครับ นี่ตัวใหม่นี่เนาะ
ใช่ตรงนี้ผมก็ไม่เคยเห็น
มา เอ้ยเดี๋ยว GSX R 1000ก็ยังอยู่ใช่ป่ะ ตัวนี้มันเหมือนมาใหม่ป่ะ
เป็น GS X S
S1000F
เป็น Sport Touring
ทรง touring sport touring เนาะ
แนวฮายาบุสะเลย
แต่หน้านี่ก็ โหดมาเหมือนเดิม หน้าดุ เหมือนเดิมครับ แล้วก็
แนวของไว้
นี่ GSX 1000นะครับผม GSX S1000 ครับ นี่ S1000 เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ RR นะครับ นี่ครับท่อโยชิมุระครับ สายลั่นเหมือนกันแล้วก็ เอามาดูคนเยอะมากเลย
ส่ง CB อะ
นี่ครับวันนี้โอ้รถเก๋งแวบมาดูรถเก๋งเรามาตอนนี้เรามาตัวถัดไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้บิ๊กไบค์นี่มาแรงมากเลยครับ GSX S 750ครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ทีละตัวนะครับ เท่าไหร่นะครับ 347,000นะครับ4สูบนะครับผม แรงนะครับอันนี้ก็750สีแดงครับผม
ว่าเมื่อกี้เสียบกุญแจไว้ด้วย
สวยนะ สวัสดีครับ ไปด้วยกันนะ <laughs> อ๋อได้เดี๋ยวก่อนถือกล้องให้หน่อยจับด้านขวานะเดี๋ยวไปโดนปุ่ม เดี๋ยวมัน stop เอ้ยอย่าโดนปุ่ม โอเค ครับ เข้ากล้องด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ไปตัดครับขอบคุณครับ เสียวโดน